หลักการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ตอนที่ 2 5. ระมัดระวังการซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงโฆษณาชวนเชื่ออื่น ๆ เด็กต้องปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาความน่าเชื่อถือของผู้ขาย เช่น บางครั้งอาจสั่งสินค้าไปแต่ได้กลับมาไม่ตรงปก 6. สอนให้เด็กบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครู ถ้าถูกกลั่นแกล้งผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในกรณีนี้นะคะ ถ้านักเรียนถูกเพื่อนล้อผ่านอินเทอร์เน็ต นักเรียนควรรีบปรึกษาผู้ปกครองนะคะ 7. ไม่เผลอบันทึก username และ password ขณะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะ อย่าบันทึกเด็ดขาดนะคะ เพราะผู้ที่มาใช้เครื่องต่อจากคุณสามารถล็อกอินเข้าไป จากชื่อของคุณที่ถูกบันทึกไว้ และสวมรอยเป็นคุณ หรือแม้อาจจะโอนเงินในบัญชีของคุณใช้จ่ายจนหมดก็ได้ค่ะ 8. ไม่ควรบันทึกภาพวิดีโอ หรือเสียงที่ไม่เหมาะสมลงบนคอมพิวเตอร์ หรือบนมือถือ เพราะภาพเสียงหรือวิดีโอนั้นๆ อาจรั่วไหลได้ เช่นจากการแฮ็กข้อมูลหรือถูกดาวน์โหลดผ่านโปรแกรม Peer2 เพราะถึงแม้คุณจะลบไฟล์นั้นออกไปจากเครื่องแล้ว ส่วนใดส่วนหนึ่งยังตกค้างอยู่ อาจถูกกู้กลับคืน ทบทวนความรู้ตอนที่ 2 สำคัญมากๆเลยนะคะ การล็อกอินนี่ อย่าลืมอย่าเผลอโดยเด็ดขาดเลยค่ะ ถ้ายิ่งใช้คอมสาธารณะแล้ว เขาอาจนำ user ของคุณไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็ได้ค่ะ มาตอบคำถามกันนะคะ ข้อ 1 ถ้านักเรียนจะซื้อของออนไลน์ นักเรียนควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่คะ เพราะอะไรคะ ข้อ 2 ถ้านักเรียนโดนเพื่อนแกล้ง ผ่านทางอินเทอร์เน็ต นักเรียนจะบอกผู้ปกครองไหมคะ หรือไม่คะ อย่างไร ตอนที่ 2 ได้จบไปแล้วนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ตอนสุดท้ายแล้ว รีบๆมาเรียนกันนะคะ